ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านสบายดีมาทุกคนทุกคนมันนี้พอๆกับสองแม่พี่น้องเลย ผูกเข้ามากับ ผูกเข้ามาพัดเลี้ยวไปนี่คือเห็นนี่ คือเห็นละงูพี่น้องเหม็นหรือบ่ เข้าป่า โอ้ยเสียดายเดี๋ยวบานบ่ละ เสียดายเด้เนาะ บานบ่แล้ว เท่าโอแล้วเนาะบ่ละ อืมเสียดายดิ เท่าหนองหมดแล้วเนี่ย เท่าหมดแล้ว บานก็เอา ตอนนี้ยามเช้าเช้าเช้ายังเช้าอยู่ ยังเช้าอยู่พี่น้องมันก็เลยมืดสิมืดมืดพ้นมันได้ โอ้ยเสียดายเด้อมื้อนี้ผู้ เน่าทิ่มผู้ สองดอกผู้เน่า เออเออเออน้ำก็หัวละ สองดอกผู้เน่า โอ้ยเสียดาย บ่ได้มาเนาะบ้านบ่ได้มา นี่โอ้โอ้ แม่นเฮ็ดกินหรือบ่นี่หมุนเข้ามาเนี่ย โอ้ยแม่นนิดเนาะโอ้ สิได้เหมาะสิได้ปิดคลิปเลยเนาะพักคลิปเลยผู้ มีในผู้ อืมจิ้มตื่นพอด แต่แต่นี่มัน ไม่ตาโทรมา มาน้ำหลัง โอ้ยพี่น้องเสียดายเลย นี่บ้าน เอามาใช้ พี่น้องขัง ขังไข่ลูกไข่ลูก ป้าดไข่บักใหญ่เลย ท่านผู้ชม นี่ดู หมุนเป็นหมุน อุ้ยเอาได้ โอ้ยบาน แตก มาคนเดียวคือเก่าคือเดิม หาบนมันแปลนเลยให้ไปนอกเป็นแปลนก็ออกบ้านนี่ นี่นี่นี่ มันเป็นกับบ้านเขา โอ้ยเห็ดเผาบ้าน เห็ดละงูมันออกตะวันทางบริษัท เห็ดออก นี่ เอาเสือได้บานมันก็ บุตรก็เห็ดออก บานบุตรเลย เลาะไปนำกันเรื่อยๆนะพี่น้อง ป้าดพี่น้องพี่น้องพี่น้อง ลายสายอยู่นี่นี่นะ ท่านผู้ชม เห็นปะ อืม เออ สองสี่หก หกจุ่มหกจุ่มอยู่นั่นนี่ มาพอไล่ซ่าอยู่นั่นนี่ มาไล่ซ่าอยู่นั่นนี่หกจุ่ม ฮะ ไม่ตา เริ่มใส่ เออแล้วแต่เดี๋ยวเริ่มใส่ ปัดโท น้ำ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 ประสุกก็เด้อบ้าน พี่น้องเอ้ย โอ้ แม่ตาจะความน้ำพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง น้องเรายังไม่ได้เมื่อ ไปหาต่อ
ยังจะไปหาต่ออีกไปเรื่อยๆว่าถ้าไปแต่แต่มาแต่แต่ โคกจนหอดหวย มันบ่หมื่นบ่ ปีนี้ยังบ่ได้มาตึกสะดุ เจ้าว่ามีปลาบ่จัก เฮาก็จะความก่อนพี่น้องเอ้ย
แต่ก่อนบ่ถูกเลย
เห็น เห็นเห็ดละงูบาดขาวหุงอยู่เลยให้แม่ตาเก็บ
สองดอก
อืมดอกดอกบ่ใหญ่ เดี๋ยวเข้าไปดูในบ่มีบ่ แต่เก่าในหันก็อ้อมขางหมดขางหมดแตงเนาะ
เอาหลายหลาย
อืม เฮ้ยมีขึ้นมาฮอดเทิงพี่บ่
เอามีแค่นี้
เออ นายเฮ็ดแดงน่ะมาก
ไป
นะ
มาเอาเบิดเลย เอาแต่แนวกิน แม่งสิย่างก็บ่งเน่
หึ
ชม
ชมดอกในเด้ชมกันบ่คือสิชมเรียบบ่
ชมชม สองดอกมา
นี่เฮ็ดเฮาก็พอแกง
ชม พ่อจะชมเว้ย
อืม ในห้องเฮาก็มีแต่บาน งูได้เหลืองก็มีเห็ดงูขาวก็มี เห็ดตากก็ได้เห็ดไข่ก็ได้ บ่ได้แต่เห็ดปวก
แม่มี่เพิ่นมา
เฮาได้พอแกงเฮาก็เลยให้แม่ตาเก็บเอานะฮะดอกงามๆก่อน
แม่มี่เพิ่นมัน
อืม
ที่โต๊ะ
นี่มันก็ได้พอแกงคือกันบัด นี่
โแกงไขมัน
อืม พี่น้องเอ้ยมาฮอดนี่เฮาก็จบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อสบายดีคลิปหน้าพบใหม่พี่น้อง
ไปไป แม่น เอาเบิ่งผักส้มซ่องแม่มี่แม่ต้าเนี่ยเด้อพี่น้องไปกำลังใจให้แน่เพราะได้ค่าบัตรบ่แม่นหยังดอก
แม่นพี่น้องเอ้ย โอ้
อันนี้ค่าบัตรแต่จะสิบ่ได้
เขาจะคือประกาศหยังบ่ช่องแต่เช้าๆพุ่นเด้
จังหวะ ไปเมื่อน้ำกัน
บ่เอาแตะขาบัตรดอก บ่ว่าพื้นว่าแต่เก่านะปีละเทื่อได้เงินเดือนอันนี้สิฮอดสองปีเลยแหละ ปีปลายเลยยังบ่ได้เงินเดือนอยู่นี่ จังไปได้แล้วสัญญาสองปีพุ่นเด้อบัด
โอ้แล้วนะ
ค่าบัตรก็บ่ได้นี่